กินไหม กินหนูนั่งลงเดี๋ยวนี้ หนูนั่งลงเดี๋ยวนี้ มันไปขอใคร นั่งลงเดี๋ยวนี้ เร็ว มันจะไปอ้อนไอ้อิม มันก็ <laughs> ขออิม โอ๊ย เมื่อขอคนหนึ่งไม่ได้ก็ต้องไปขออีกคนหนึ่ง แดงไปขออีกคนละ ได้ไหม
ข้างนี้ข้างนี้
อาหารมันอยู่ที่คนนี้ น้องแดง อ่ะ จะได้ไหมวันนี้ นี่ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา <laughs> ขอผิดคนก็ไม่ได้นะคะ อ่ะ ขอผิดคนก็ไม่ได้นะคะ อ่อนอ้อนน่าดูนะคะ มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้
หมดแหละเห็นไหมมันหมดแหละ นั่งลง
นั่งลงก่อน ขอก่อนเร็ว ขอก่อน
นั่งลง
เก่งมาก เออ มันต้องขอให้ถูกคนรู้ไหม ขอถูกคนแล้ว เก่งมาก อาหาร ป้าอิมเอาอาหารไปให้น้อง อร่อย อร่อยแพ็คคู่